สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ หลายคนนะชอบแซวแอมว่าพี่คะทำไมแบบเวลาพี่ไหว้พี่ต้องไหว้แบบ2 step ด้วยคะมันดูแนวมากเลย ก็ไม่รู้เป็นไรมันอาจจะเป็นแบบสไตล์ของตัวเองบ้างอะไรแบบนี้อะสำหรับวันนี้นะคะจะมาแต่งหน้านะกลบสิวนะคะ ในวันที่หน้าพังๆให้เพื่อนๆได้ชมนะ จริงๆแล้วในช่วงนี้นะคะแอมดูซีรีส์เกาหลีหนักหน่วงมากนอนแบบบางวันนอนตี 3ตี 4อย่างเงี้ยแล้วสิวค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็กินของหวานของมันเนื่องจากใกล้จะเป็นประจำเดือนนะเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ก็สิวจะขึ้นบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยมาแต่งหน้าในลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆนะอะให้เพื่อนๆอยากรู้นะคะ ว่าแต่งง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ตัดกลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะคะแหมนี่หน้านี่สดยิ่งกว่าปลาในตลาดอย่างนั้นเธออะเดี๋ยวก่อนที่แอมจะไปแต่งหน้านะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แอมล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยสิวขึ้นเยอะๆ หรือว่ามีสิวแบบนอนดึกกินของมันอะไรอย่างเงี้ยสิวก็จะเริ่มมาใช่ไหมแอมก็จะล้างหน้าเสร็จหลังจากนั้นนะคะ จะ clean หน้าด้วยน้ำเกลือเช็ดแผลเนี่ยก่อนนะแล้วก็ลงสกินแคร์ปกตินะคะ ที่ไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์นะเพื่อไม่ให้สิวเนี่ยเยอะกว่าเดิมนะคะ หลังจากนั้นก่อนที่แอมจะทำการแต่งหน้านะคะแอมจะลงเป็นเจลแต้มสิวนะ ตัวนี้นะคะแอมโพสต์ไปในเพจแล้วแบบมีเพื่อนๆหลายๆบอกว่าอยากให้แอมรีวิวนะคะแอมก็ลองมาประมาณเดือนนึงแล้วนะคะเห็นว่ามันแบบราคาไม่แพงนะ ตัวนี้เป็นของ Herbal Acne Gel นะคะ ซึ่งที่แอมหยิบมาเพราะว่าเขาจะเป็นเจลแต้มสิวสมุนไพรนั่นเองนะคะแล้วก็ราคาเนี่ย 69 บาทเท่านั้นเองนะ คือไม่แพงนะคะ แอมก็จะแต้มไปนะบริเวณสิวนะคะ ซึ่งตอนแรกอะสิวแอมจะเป็นสิวที่อักเสบนะ แต่ว่าแต้มอันเนี้ยตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ สิวมันก็ยุบแล้วก็รอยดำมันค่อยๆจางไงแอมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้ดีแล้วก็คือราคาถูกอะไม่ถึง100ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดจากสมุนไพรนะ คือน้ำมันใบชาเขียวนะคะ ซึ่งช่วยลดการอักเสบของสิวนะ แล้วก็มีเปลือกส้มนะคะฆ่าแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็มีหอมแดงใบบัวบกนะ ช่วยลดจุดด่างดำนะคะ ก็ตอนแรกนะคือสิวอ่ะมันจะเป็นสิวอักเสบแล้วคือรอยแดงมันจะชัดมากๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ค่อยๆจางลง ก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองหรืออะไรด้วยนะ แอมก็เลยชอบนะ ที่สำคัญคือราคาแบบไม่ถึง100นะ 69 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็มีขายในเซเว่นนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบกำลังหาเจลแต้มสิวที่ราคาไม่ค่อยแพงมากก็ลองดูตัวนี้ได้นะ เพราะว่าเป็นอะไรที่หาซื้อง่ายด้วยนะจ๊ะอ่ะมาถึงขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ วันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นรองพื้นของนานะ ซึ่งสังเกตว่าหลอดนะคะยังเยินได้อีกนะคะ แอมใช้เป็นเบอร์ medium 1นะ ซึ่งรองพื้นเขาจะค่อนข้างปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนามากด้วยนะคะ แอมจะใช้เป็นฟองน้ำ cushion แบบนี้นะคะ ในการตบรองพื้นไปนะ ซึ่งแอมจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่ใช่ไปโฟกัสแค่รองพื้นอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราควรเลือกสกินแคร์ที่มันจะรักษาสิวได้ดีนะ รวมถึงการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวนะคะ แล้วก็การดื่มน้ำก็เกี่ยวเช่นกันนะ ก็ควรแบบเลือกรองพื้นที่ไม่ได้บางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะ โอเค หลังจากทารองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แอมก็จะมาต่อด้วย shading กับคอนซีลเลอร์นะ แอมจะเลือกใช้เป็นของนี่เลย Makeup Forever นะ แต่แอม ใช้จนมันพังแล้วนะคะ ก็จะใช้สีนี้นี่แหละสีเข้มนะคะ ปาดลงไปนะ เพื่อจะ shading บนใบหน้านะคะ ให้หน้าเราเนี่ยพุ่งแล้วก็ชัดมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะแต้มนะคะบริเวณจมูกนะ แต้มไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตรงนี้นะคะ ในการแต้มบริเวณใต้ดวงตานะ สันจมูกด้วยจ้า ตอนนี้มันอาจจะบอกหน่อยนะ แต่พอทาแป้งไปมันจะพอดีนะคะ ซึ่งแป้งวันนี้นะคะแอมจะเลือกใช้เป็นของเบนไนนะสี banana นะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ซึ่งตัวนี้เขาจะควบคุมความมันได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ไม่ได้หนามากนะคะ ทาแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาต่อที่คิ้วนะ ซึ่งวันนี้จะใช้เป็นเขียนคิ้วของ Coslook นะ ตัวนี้เขาจะเส้นเล็กๆนะคะ เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนคิ้วค่อนข้างที่จะโกร่งนิดนึงนะจ๊ะ สีนี้จะค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงนะคะ โอเค หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะค่อนข้างเขียนคิ้วโก่งแล้วก็พุ่งนิดนึงนะ แล้วก็จะมาต่อด้วยอายแชโดว์นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ Touch in Sol นะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ ก็จะทาไปนะคะสองข้างเลยนะ ซึ่งสีที่แอมใช้นะคะจะเป็นเบอร์ 3 นะ แล้วก็จะทานะคะไปบริเวณโหนกแก้มนะ เป็นการเพิ่มมิติให้ใบหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็บริเวณสันจมูกนะคะ หลังจากได้สีแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาต่ออีกสีหนึ่งนะ เป็นอันเดียวกันนะ แต่ว่าเป็นสีแบบออกแดงๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วคนส่วนใหญ่ไม่กล้าทานะสีพวกนี้ เพราะว่าคิดว่ามันแรงเกินไปมันจะแต่งได้จริงหรอ แต่ว่าจะบอกว่าสีอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเด่นชัดนะคะ แล้วก็พุ่งมากขึ้นนั่นเองนะ จะทาไปนะคะบริเวณเปลือกตานะ เพิ่มลูกเล่นให้กับดวงตานั่นเองนะคะ โดยจะใช้สีประมาณนี้เนี่ยแหละ สังเกตว่าวันนี้ไม่ได้ใช้แปรงเลยนะคะ แปรงแต่งหน้านะ บริเวณตานะคะ เพราะจริงๆเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบง่ายสุดแล้ว ก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมากรีดอายไลเนอร์นะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นของ Coslook นะคะ สีดำนะ ซึ่งแอมจะกรีดค่อนข้างที่จะเฉี่ยวนิดนึงนะ เพราะว่าอยากให้หน้าวันนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบคมแล้วก็ปังนะคะ นี่เลยหลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมาต่อด้วย liner ด้านในนะ สีดำนะคะ เป็นของ Urban Decay นะ ก็จะกรีดนะคะ ไปบริเวณในตานะ ให้ตาดูคมนะคะ จะเลือกใช้เป็นของ Maybelline นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Big Eye นะ แอมชอบรุ่นนี้ ปกติ Maybelline เขาจะชอบทำแบบมาสคาร่าที่มันกันน้ำมากๆนะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาค่อนข้างที่จะล้างออกง่ายนะคะ ช่วยให้ขนตาเนี่ยดูยาวงอนนะ แล้วก็ฟูขึ้นนั่นเองนะคะ แอมก็เลยชอบมากๆเลยนะคะ โอเค หลังจากได้ตาแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาติดขนตาปลอมนะ ซึ่งวันนี้แอมจะใช้เป็นขนตาปลอมลักษณะแบบเป็นแพรๆแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ขนตาเก่าที่เคยใช้แล้วเนี่ยแหละ ปกติเวลาที่แอมใช้ขนตานะ แอมจะไม่ชอบแบบใช้แล้วทิ้งเลยนะคะ แอมจะใช้แล้วแอมจะเก็บไว้ใช้แบบหลาย ๆ ครั้งนะ เพราะว่าเป็นคนขี้เสียดายนะ ติดขนตาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตาก็จะค่อนข้างพุ่งมาเลยทีเดียวนะ แต่จะเพิ่มความพุ่งให้กับใบหน้านะคะ จะใช้เป็น Sigma นะ ตัวนี้จะเป็นตัว bronzer นั่นเองนะคะ สีก็จะเป็นลักษณะแบบสีเข้มๆแบบนี้นะคะ แอมก็จะปัดไปนะให้หน้าพุ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ contour หน้านะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแอมจะใช้เป็นที่ปัดแก้มนะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะแบบบาร์บี้นิดนึงนะของอีกริกนะคะ เบอร์1นะ ค่อยๆปัดนะคะ ไปเฉียงๆนะ เนื่องจากแอมเป็นคนค่อนข้างที่จะหน้ากลมนะ เพราะฉะนั้นจะปัดแก้มแบบเฉียงลงนะคะ เพื่อให้หน้าเนี่ยดูเรียวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ปัดแก้มแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะมาต่อกันที่ลิปนะคะ ซึ่งวันนี้จะเลือกใช้เป็นสีลิปค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะ Beauty Public นะคะ เป็นสีแบบชมพูแป่นเลยนะ เพราะว่าอยากได้ลุคที่ค่อนข้างแบบหน้าพุ่งๆนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้นะ ซึ่งสังเกตว่าตอนแรกนะคะเป็นป้าในตลาดมาเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบสวยออกงานอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบกลบสิวในวันที่หน้าพังๆนั่นเองนะคะ ซึ่งแอมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยแอมมีเฟซบุ๊กจะรีบพูดไปไหน <laughs> Facebook Fanpage เลยนะ ชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ ก็จะมีการไลฟ์แต่งหน้านะคะ หรือว่าบล็อกนะคะ หรือว่ามินิรีวิวต่างๆนะคะ ก็ลองเข้าไปติดตามชมกันเนาะ แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นะคะ ฝากติดตามกันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ